Träd
Ja.
ทุกคน Oh my god Oh my god แฮ่ดู เยอะมากแม่ เยอะแล้วใหญ่มากค่ะทุกคนโอ้โอ้สตูลโอเค เดี๋ยวแหวนแต่ฮะ เดี๋ยวเก็บจุดเล็กๆไปค่ะ โอ้ my god คุณสามีนำโชคอยู่แล้วจ้า
Jag får korg.
หยอ full korg jag har bara en också.
Korg lite.
Pengar, ja. Pengar en med. Jag ger så bakom. Oh my god. Jättefin. นี่แหละคนนำโชคของเราทุกคน มีหลายคนบอกว่าเราหาป่าเห็ดยังไง โอ้ my god my god เหลืองๆนั่นคือเห็ดนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันล้นมา มันล้นมาในป่า เราสองคนหาป่าเห็ดกันแบบนี้แหละค่ะทุกคน คือ <laughs> ขับรถแล้ววนหา แต่ทางเส้นไหนสวยอ่ะ คุณสามีก็จะบอกว่าเธอ เขาก็หาเห็ดไม่เป็นนะคะทุกคน ป่านี้สวยเธอไปเดินป่ะ แล้วเขาก็เดินมาบนถนนค่ะ เหมือนที่เล่าให้ฟังตอนต้นคลิป เสร็จแล้วเขาก็จะชี้จุดเห็ด ให้เราโอ้ทุกคน คือใจสั่นมาก ไม่เคยเห็นเห็ดเยอะแบบนี้เลย ขอเก็บจุดเล็กๆก่อน ทำใจก่อน ทำใจก่อน กรี๊ดใจสั่นในใจไปแล้วค่ะ ป้าๆแม่ๆ ทุกคน ไม่รู้จะกรี๊ดเป็นภาษาอะไรเลย โอ้โดนแดดมาช้าไปบ้างแล้วก็มีนะคะ ดูค่ะ อันนี้คือของจริงไม่ใช่กราฟิกนะทุกคน แล้วนู่นค่ะ นู่นนู่นนู่น คือเต็มห้ากิโลแน่นอนตะกร้านี้ห้ากิโลนะคะ ดูค่ะ จุดคุณสามีค่ะทุกคน จุดคุณสามีชี้ให้ ป๊าดไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยค่ะ สวยมากแม่ ยาวขึ้นเป็นทาง เราไปเก็บทีละจุดนะคะ บางดอกเก็บไม่ได้นะคะทุกคน โดนแดดแล้วก็โดนน้ำเยอะมากค่ะ ไปเก็บไปขายเลือกเฉพาะสวยๆที่เป็นดอกๆนะคะ ที่เหลือคือเชื้อเห็ดปีหน้าค่ะทุกคน